สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่กับคุณครูเกษมทองอลามอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับคุณครูครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณครูครับ วันนี้มีคำถามมาถาม
ครับ
ถามว่าหนุมานเนี่ย เป็นลูกของนางสวาหะกับพระพายจริงหรือไม่
ไม่จริงครับ
ไม่จริงเหรอฮะ
แล้วก็จริงด้วย
เอ้ามันจริงยังไงไม่จริงยังไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
<laughs>
คนดูจะสับสน
ใช่ ที่ไม่จริงก่อน
ครับ
เอาไม่จริงคือหนุมานเนี่ยเกิดจากอาวุธของพระอิศวร
โอ้อาวุธของพระอิศวร
ใช่
ครับ
จักรแก้วเป็นเกศา
จักรเนี่ยนะกงจักร
คทาเป็นสันหลังตลอดหาง
ครับครู
ตรีเป็นกายกรและบาทา
บาทาอ๋อหัวคือจักรแก้วนะครับ
ใช่
แล้วก็คทาเป็นสันหลังจนถึงหางหนุมานเลย
คทา ครับ ใช่
แล้วก็แขนมือเท้านี่เป็นตรี
ใช่ เป็นตรี
และยังไงต่อครับคุณครูครับ
ที่บอกว่าจริงหรือใช่คือพระอิศวรให้พระพายนำอาวุธต่างๆของพระองค์นำไปซัดใส่ในปากนางสวาหะ
อ๋อพระอิศวรโทรหาวิดีโอคอลพระพายมานี่หน่อยมานี่หน่อยอย่างนี้เหรอ
<laughs> ไม่ได้ สั่งพระพายเลยเอาไปซัดมาเพื่อให้บังเกิดเป็นลิงเผือก เกิดเดือน3ปีขานวันอังคาร
อ๋อ
ซึ่งทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นวันเดือนปีที่มีพลังแรงมาก
โอ้โหหนุมานเกิดมาจึงเก่งขนาดนี้มีอิทธิฤทธิ์
มีเก่งมีอิทธิฤทธิ์มากและไม่ได้ออกคลอดมาเหมือนกับลิงทั่วไป
อ้าวไม่ได้ไปคลอดที่ศิริราชเหมือนพวกเรา
โอ้ยไม่ได้คลอดที่ไหนไม่มีใครทำคลอดให้เลย
ครับ
เขาเรียกว่าเหาะออกมาจากปากนางสวาหะเลย
โอ้โหออกมาจากปากเลยนะครับ
เหาะเลยเหาะออกมาจากปากนางสวามีอายุกำหนดได้เหมือน16ปีเลย
โอ้โตคือโตเลยโตเลยอืมครับ
เกิดมาโตเลยโตเลยเหาะออกมาเลยเหาะ สามารถหาวเป็นดาวเดือนได้
แน่นอน
นี่แหละคือเนี่ยแล้วมาให้มาเป็นทหารเอกของพระราม
ไม่น่าล่ะหนุมานถึงมีอิทธิฤทธิ์แล้วก็ไม่ตายใช่ไหมฮะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายเพราะว่าด้วยเกิดมาเป็นจากอาวุธเทพเจ้าแล้ว
ใช่ ใช่เกิดไม่ตาย
แล้วก็พ่อเป็นอะไรนะฮะ
พ่อเป็นลม
พ่ออ้าว
พ่อเป็นลมอ่ะพระพายอ่ะคือลม
ไม่พาไปหาหมอ
เฮ้ยพระพายเป็นลมหนุมานตายต้องลมพระพายมาพระพายพัดโดนร่างกายเนี่ยฟื้นนะครับไม่ตาย
อ๋อ ในเรื่องรามเกียรติ์ครับ
ฆ่ายังไงไม่ตายพระพายพัดมาลงร่างกายฟื้น
ต้องฟื้นโอ้นี่แหละครับ
นี่แหละถึงมีอิทธิฤทธิ์มาก
หนุมานถึงเก่งมากนะครับ
ใช่
วันนี้ขอบคุณคุณครูเกษมทองอลามครับที่ให้มาให้ความรู้พวกเราครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ